กลับเข้าสู่รายการเขย่งก้าวกระโดด
กระโดดใช้ชีวิต
กระโดดใช้ชีวิต
มาถึงช่วงออกสนามครับ
ครับผม
ครับผมไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูด
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เข้าอีกแล้วใช่ไหม
อ๋อแน่นอนสิ
ไม่ได้ก็เราไม่ได้พูดไงเราก็ให้นายอยู่แล้ว
โอ้โห
อ๋อใช่
อะไรกันอันนี้
up level หน่อยเพราะว่าดูแล้วจากที่ผ่านๆมาไปแล่นเรือใบทำเค้กไปออกกำลังกาย up level หน่อยแล้วกันผมแอบรู้มา
โอ้ ฮะ
คุณชอบขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมวันนี้ผมจัดให้ชอบนักเนื้อหุ้มเหล็กเนี่ยแต่วันนี้ครับเราจะให้คุณไปโลดโผนกับมอเตอร์ไซค์
ฮะ
stunt เคยเห็นไหมขับมายกล้อแหว
อู
นไม่เน่
้ อันนั้นแวนละฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เห็นเลยในคลิปเลยเต็มเลย
ยกล้อ
ฮะ
ฮะ
เบรกเล่นท่าอะไรอย่างนี้
ครับผม ฮะ
ผมให้คุณไปลองดูผมไม่ขออะไรมากของ่ายๆขอแบบท่าหล่อๆมาให้โชว์ให้พวกผมหน่อยแล้วกัน
เออ เออ
จัดไป
จัดไปนะ
ดูซิว่าวันนี้อ้นจะเป็นอย่างไรกับมอเตอร์ไซค์ stunt ครับ
ออกสนามวันนี้นะครับบอกไว้เลยว่าอ้นภูมิใจนำเสนอมากเลยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับนะฮะคือการขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะฮะต้องบอกว่าไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะที่โลดโผนมีท่าทีที่โอ้โหดูแปลกๆมากๆแต่ว่าย้ำนะฮะมันคือกีฬาชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ stunt นั่นเองนี่วันนี้มีนัดด้วยนะฮะกับพี่ต้นนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเข็นทำไมวะเนี่ยมอเตอร์ไซค์แล้วมันรถเข็นโอ้ โอ้แต่บรรยากาศที่นี่มันดูมืดมนมากเลยมันคือที่นี่เหรอเนี่ย โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับออนครับสวัสดีครับ
พี่ต้นสวัสดีครับ โอ้
นึกว่าใครครับผม
ให้ตายเถอะชีวิตจะหาไม่โอ้สุดยอดเลยนะฮะเมื่อกี้ถือว่าเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็เสียวมากปกติผมเป็นคนชอบขับมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่านี่ถือว่าเป็นหนึ่งรูปแบบของกีฬาใช่ไหมฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ผาดโผน
<laughs> อืม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับหรือถ้าเราเรียกกันก็
นะฮะมีการเล่นท่าด้วย
bike stunt
อยากให้พี่อธิบายหน่อยดีกว่าว่า bike stunt เนี่ยคืออะไรฮะ
bike stunt นี่จริงๆก็คือมันเริ่มจากคนไทยได้ไปเห็นคลิปชาวต่างชาติมาที่เขาเล่นกันอย่างเงี้ยครับเขาก็จะใช้รถบิ๊กไบค์บ้างอะไรบ้างมาเล่น
ฮะ อ่า
เราก็ เอ๊ะเมืองไทยเรายังไม่มีเลยเราก็เอามาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เริ่มจากการฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
ใช่
แล้วรูปแบบของการแข่งขันนี่เขาจะมีจำแนกใช่ไหมครับพี่อย่างนะ
ใช่ครับก็ถ้ามีนะครับก็จะเป็นรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรุ่น wheelie
ครับ
wheelie เนี่ยคือการยกล้อหน้าและต่อไปก็ burn
อืม
burn เนี่ยคือ burn ยางลักษณะคล้ายๆ drift ครับส่วนอันที่สามนี่จะเป็น stoppie
ครับ
stoppie นี่คือยกล้อหลังเลยครับวิ่งมาเร็วๆยกล้อยกล้อหลังให้ลอยให้ไหลไปใครไกลสุดก็ชนะครับอันนั้นเป็น
เออ
stoppie แล้วก็อันสุดท้ายเป็น balance ครับหรือ acrobatic ที่ฝรั่งเขาเรียกกัน
ฮะ
acrobatic นี่คือการทรงตัวบนรถโดยไม่ใช้มือจับรถเลย
ขั้นต่ำนี่ถ้าเกิดว่าผมอยากจะฝึกเนี่ย อันดับแรกจากจากที่ไม่เป็นอะไรเลยนะพี่
ก็สักประมาณ หก เดือนครับ มีรถเข้ามาแล้วก็มีทางนี่ก็จะเป็นอย่างกลุ่มพวกเราที่เล่นกันเนี่ยครับแนะนำว่ารถคุณควรจะทำอะไร
หกเดือน ครับ
set up อย่างไร
อืม ครับ
แล้วก็ซ้อมยังไง เบื้องต้นยังไง เราจะแนะนำให้ครับ ขั้นต่ำเนี่ยหกเดือนเนี่ยยกล้อหน้าสบายๆครับ
แต่บอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่ามอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นกันเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าดูรูปลักษณ์นี่จริงๆที่เราเห็นกันทั่วไปนะดูธรรมดามากๆ แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมพี่
ดูภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ยเหมือนรถธรรมดาครับแต่ว่าจริงๆได้ดัดแปลงสภาพเพื่อสำหรับการเล่นโดยตรงเลยครับ
อ่า ฮะ
ก็เดี๋ยวดูจากคันแรกก่อนก็ได้ครับ
มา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 ตามมาเลยฮะ
อันนี้ถ้าเราจะเรียกง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นรถแบบรถเกียร์ครับ เป็นรถเล็ก
ครับ
ก็จะมีการปรับแต่งอย่างที่เห็นนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นเราจะเอาออกหมดเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็มาเป็น automatic เป็น automatic ครับ ก็ทำการดัดแปลงสภาพเหมือนกันครับ
อืม
อันที่สามครับ อันนี้ก็จะเป็นบิ๊กไบค์ครับ
ครับ
คันนี้ก็เป็น Honda สี่ร้อย ซีซี ครับใช่ครับ
แต่ว่าในเรื่องที่สำคัญเลยเรื่องของการ safety
ใช่ครับ
นะครับ เราเห็นอย่างนี้เราไปเล่นตามท้องถนนธรรมดาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับนี่ก็ต้องสังเกตว่าพื้นที่ที่ที่เรามามาเล่นกันนี่คือเป็นพื้นที่ปิดนะครับไม่ใช่เป็นถนน
ครับ
เพราะว่าเราไม่แนะนำกันให้ออกไปเล่นตามท้องถนน เพราะว่านั้นเราเราแยกกลุ่มออกมาจากที่ยกล้อบนถนนอยู่แล้ว เราเป็นคนละคนละแบบกัน
เออ ที่สำคัญเลยเรื่องอุปกรณ์ safety
ใช่ครับ
มีอะไรต้องแนะนำบ้างฮะ
นี่ครับก็ถ้าจะเห็นอันแรกเลยชัดๆก็หมวกกันน็อกนะครับ
ครับ
อ่าเป็นหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ถุงมือครับ
อืม
อ่าถุงมือแล้วก็เห็นไหมครับกางเกงขายาว
ครับ
แล้วก็รองเท้าผ้าใบ
อืม
อันนี้คือเบื้องต้นเลยนะครับแต่ถ้าจะให้เน้นหนักมากกว่านั้นก็จะมีเป็นจริงๆมันจะมีเป็นเสื้อเกราะเป็นกาดหลังครับเพื่อป้องกันแล้วก็จะมีสนับศอกสนับเข่าเนี่ยครับก็ครบวงจรปลอดภัยแน่นอนครับ
ครับ อืม ครับ เออ
สตันท์ครับมันเป็นกีฬาครับและพวกน้องๆที่เขามาเล่นกันเนี่ยเพื่อที่จะไปทำการแข่งขัน และเขาก็เป็นนักกีฬาครับเขาไม่ใช่เด็กแว้นครับฝากไว้ครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่อ้นมาแล้วมาแล้ว
อืม
โพสต์รูปลง อินสตาแกรม ดูหน่อยดูหน่อย
สรุปว่าไปเล่นเอ่อมอเตอร์ไซค์ stunt หรือว่าไปเล่นอินสตาแกรมฮะ
เออ นั่นสิ เราอุตส่าห์ให้ไป up level ไปเจอกับเนื้อหุ้มเหล็กมอเตอร์ไซค์ stunt แบบนี้
อืม
ภาพมาไม่ชอบเลยอะ
โอ้โห แต่รูปบอกไว้เลยนะฮะว่าเด็ดๆทั้งนั้น เจพี่ดอสเห็นแล้วซีดแน่ๆ
แค่นี้พอหนึ่งสองไม่เต็มครับต้องเอาใหม่แล้วครับนั่นแหละครับรอเลยครับอันนั้นแหละครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่ากีฬาชนิดนี้นะครับนอกจากจะได้ความท้าทายและก็ความสนุกสนานแล้วนะฮะยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้อีกด้วย
ใช่ครับผม
ล่าสุดก็จะมีการแข่งขันมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพิ่งแข่งขันมาจากงานบุรพาครับเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาที่ผ่านมานี่เลยครับ
ครับ อ่า
ก็ฝากคุณอ้นติดตามด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวงานหน้างานต่อไปที่ใกล้ๆจะถึงเนี่ยก็ช่วงเดือนเมษาครับ
ครับ ครับผม
ที่ เมืองทองธานีครับมอเตอร์โชว์ครับมอเตอร์สตันกลางปีครับ
อ่าที่สำคัญเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหคันไม้คันมือนะฮะอยากจะมาเก่งแบบพี่ต้นบ้างหรือว่าเพื่อนๆเหล่านี้นะฮะ
อ่า ครับผม
สามารถมาติดติดต่อพี่ต้นได้เลย
ใช่ครับก็คือถ้าเอาง่ายๆขี่รถผ่านก็โลตัสเลียบทางด่วนรามอินทราครับผมหรือถ้าจะเป็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ในทาง
ครับ
Facebook ครับเรามีทั้งแฟนเพจแล้วก็มีหน้า
ครับ
Facebook ก็ search เลยครับ Thailand Stunt Rider
ครับที่สำคัญเลยนะฮะแค่คุณกล้าที่จะออกมาเท่านั้นนะฮะแต่ที่ว่าสำคัญมากกว่านั้นคือต้อง
ครับผม ถูกต้องครับ
safety เท่านั้นนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับวันนี้สนุกสนานมากนะฮะแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่จะได้ฝึกฝนแล้วหกเดือนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะฮะขอบคุณมากเลยพี่ต้นนะคร
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครัับ
บ ขอบคุณทุกคนมากเลยด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โลกอนาคตในวันนี้นะครับ ใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสระว่ายน้ำยักษ์ครับ ที่แม่น้ำ East River ในมหานครนิวยอร์กแล้วก็เตรียมตัวของคุณให้ดีเลยครับ กับ Plus Pool Project นั่นเองที่ออกแบบโดยนักออกแบบหนุ่ม สาม ท่านด้วยกันครับ Plus Pool Project เนี่ยนะฮะก็เป็นแนวคิดของนักออกแบบหนุ่ม สาม ท่านด้วยกันนะครับที่อยากจะสร้างสระว่ายน้ำไว้กลางแม่น้ำครับและที่สำคัญน้ำในสระเนี่ยนะฮะก็ใช้น้ำจากแม่น้ำนี่แหละครับ พวกเขานะครับอยากสร้างสระนี้นะครับไว้เป็นที่พักผ่อนนะครับผมสำหรับสาธารณะเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นักกีฬาเด็กหรือบุคคลทั่วไปครับก็สามารถมาใช้บริการที่สระนี้ได้เช่นกันครับ โดยออกแบบสระว่ายน้ำนะครับให้ลอยอยู่บนแม่น้ำเป็นรูปพลัสนั่นเองครับแล้วก็แบ่งสัดส่วนชัดเจนเลยนะครับว่าโซนไหนเป็นโซนเด็กโซนกีฬาหรือจะเป็นลู่สำหรับนักกีฬารวมไปถึงแบบชิลๆก็มีเหมือนกันครับแน่แหละครับโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ครับทุนในการสร้างก็สูงลิบเช่นกันครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะเรี่ยรายเงินนะฮะหาทุนจากประชาชนอย่างเรานั่นเองครับใครที่สนใจนะครับที่อยากจะมีชื่อของตัวเองที่ไปอยู่บนกระเบื้องที่จะใช้สร้างสระว่ายน้ำแห่งนี้แล้วก็ก็ลองเข้าไปดูกันได้เลยครับแต่ถ้าคุณนะครับอยากเป็นบุคคลกลุ่มแรกที่จะได้ใช้สระแห่งนี้แล้วก็แนะนำนะฮะก็ต้องบริจาคหนักขึ้นอีกหน่อยฮะ
ช่วงหน้าพบกับตัวจริงของนักแต่งเพลงผู้ทำอาชีพเบื้องหลังให้กลายเป็นเบื้องหน้าหนึ่งณรงค์วิทย์เตชะธนวัฒน์